มณี
จะมีความสุกนิ่ม
เออนิ่มใช่นิ่มๆ
นิ่มหวานไหมคะ
หวานแล้วก็
หวาน
มีความแบบ
ครีมมี่ใช่ใช่
creamy creamy ใช่ครับ
อ้าวพวงมณีผมบอกกันนั้นว่า หวาน
หวาน
หวานนำแล้วก็ คนที่ชอบแบบนิ่มๆนะ
เนื้อแบบมีความครีม
ใช่ใช่ครีมก็ชอบเลยอันเนี้ย
อ่า
บาง
บางขุนนนท์
บางขุนนนท์
ไอ้นี่มันจะมีความมันหน่อยนะ
ครับ
มัน
แล้วก็
ความมันหน่อยนะ
เนื้อสัมผัสก็จะ
เบากว่าไหมคะ
เบากว่า
เบากว่า
กรอบกว่านิดนึงใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ใช่ค่ะเบากว่า
อืม
จันทบุรี3
อันนี้เขาคิดสกินแรงมาก
แรงใช่ไหม เธอแรงใช่ไหม
<laughs>
นะฮะ
กินนะ
คุยกับทุเรียนก่อนกินแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ล่าสุดคุยกับทุเรียนแล้ว
อือหือ มัน อันนี้น่าหลงไหลอ่ะ
ดีไหมดีไหมคะ
กลิ่นที่ ตกท้ายอ่ะอยู่
อืม
ในปากเราเงี้ย
ค่ะ
จะยาวกว่าตัวอื่น
ใช่ อยู่ยาวกลิ่นจะคงที่
ใช่แล้วก็มีแบบเป็นกลิ่นที่ไม่ได้หวานเหมือนพวงมณีตอนแรก
ค่ะ
สวยแซ่บอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะสวยแซ่บ
ใช่ใช่
สวยแซ่บอ๋อดุดัน
แต่ถ้าจะแนะนำนะเนี่ยกินมา 3 พันแล้วแนะนำไปแล้วนะอันเนี้ย สงสัยคืนนี้ต้องนอนเร่งแอร์แล้วแหละ
<laughs>
ร้อนร่างกายรุ่มร้อน
ร้อน
<laughs> เทยเนื้อขาว
เอ้นี่ดีอ่ะ
ดี
อันนี้ไม่หวานมากแล้วอยู่ในกำลังดีๆเลยน่ะ
ขนาดเขาสุกนิ่มเขายังไม่มาก
มีความเป็นนมนะ
นมมีความนม มีความเป็นนม
อร่อย
เออ
<laughs> ใช่ไหมคะ
เอ้ยอร่อยจริงๆ คือถ้าคนไม่ชอบหวานมากนะ
อย่างนี้ก็
เอาอย่า
<laughs> ไหนบอกชิมชิมไงคะ
เออ
เดี๋ยวจะได้อธิบายได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับถ้ากินอีกนิดนึง อันนี้อร่อยอร่อยมากมากอร่อยมากๆ
อร่อยเออ